ชมโชว์ของพวกเราหรือยังคะ
โอเคค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นพวกเราขอประกาศกฎเล็กๆ น้อยๆกันก่อนนะคะ
ค่ะก็ อย่างแรกนะคะก็ไม่ยกป้ายไฟสูงเหนือศีรษะของตัวเองนะคะ
อยู่ข้าง
ระมัดระวังคนข้างๆด้วยนะคะ หรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรนะคะ มีประตูทางด้าน ซ้ายมือของทุกคนนะคะ ระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สนุกไปกับโชว์ของพวกเรานะคะ
พร้อมที่จะชมไหมคะ ขอเสียงดังๆได้ไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะฮู BNK48 ค่ะ และ
คณิง CGM48 ค่ะ เจอกันนะคะ
กล้องพี่เหรอ
พี่เซมอ่ะ
อยู่บูธมามีเมื่อกี้
เสมีอีกที่นะพี่
อยู่บูธมามี
เต็ม เต็มขายนะคะ
ตัวได้กิโล
ไม่แต่ตัวคนถ่ายไปไหน
BNK CGM 48! Woo! Everybody! A night like you never seen before! All right, here we go! Everyone leans back high. These ladies are coming down to perform for you! Are you ready? Are you ready? BNK 48 CGM 48! Yeah, come on! Are you ready?
หากโลกเลี้ยวตรงโค้งทางข้างหน้า ได้พบเธอฉันก็ถูกใจ จากทางที่มีแสงอาทิตย์ส่อง เธอก็ต่างจากเดินเข้ามา ฉันก็รู้สึกแบบนั้นเลย เพราะรักเธอมันก็คือรักเธอเหมือนกับต้อง ข้างในใจ ความบังเอิญมันเกิดขึ้นซ้ำๆต้องเป็นโชคชะตากำหนดแน่นอน 好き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 เพราะตอนนี้เองฉันมีแค่เธอไม่เคยได้มองใคร พรุ่งนี้ มีคำตอบในหัวใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเธอ ก็คือมองหาเธอ 好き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 เพราะว่าหัวใจฉันสมากมายมันทรมานจริง หากแม้ ว่าอยากยอมแพ้เท่าไร ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ Kibouteki Refrain ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมคะ อยากใกล้ชิดแต่ต้องมีระยะห่าง ได้แค่อยู่ด้วยกันแค่แป๊บเดียวแล้วก็ต้องไป โอกาสดีๆยอมปล่อยมันง่ายๆก็แค่นั้นละเท่าที่มี แค่นี้ที่พอใจแล้ว คงเป็นได้แค่เพื่อนคงเป็นเรื่องของเพื่อนไปให้ไกลมากกว่านั้นไม่ได้หรอกความบังเอิญถึงจะบังเอิญแต่ก็เกิดมาแล้วบ่อยๆครั้งเลย君だけが君だけが君だけがใจที่ยังได้ไว้เองไม่ไหวเอง และแม้ เธอหลับตาลงเมื่อไร ก็จะเห็นรอยยิ้มของเธอ ไม่ว่าจะหายไป君だけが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 จะทำให้เข้าใจชีวิตขึ้นมาความรักที่ เก็บไว้ รักมันเอาไว้เท่าไร ก็ยังคิดถึงเธอตลอด Kibouteki Refrain 好き好きだ好き好きだ好き好きだเพราะตอนนี้เองฉันมีแค่เธอไม่เคยได้มองใคร จะขอ เธอภาวนาเท่าไร ก็ยังไม่เคยจะสนใจ ก็รู้อยู่แล้วไง คิดไม่ได้แค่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  เธอไม่ต้องรู้เธอไม่ต้องรู้ต้องฉันคนเดียว จะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ Oh what a night Refrain ฉันยังคงรักเธอ Kibouteki Refrain
สนุกกันไหมคะ โอเคค่ะ พร้อมกันนะคะ 1 2 3 สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK CGM48 ค่ะ ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะ กับ BNK48 และ CGM48 Fan Festival 2023 นะคะ กับซิงเกิลที่เพิ่ง ซิงเกิลเพลงหลักละกัน เพลงหลักของซิงเกิลนี้ ซิงเกิลที่ 15 ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
Kibouteki Refrain หรือแค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ
นอกจากเพลงนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีเพลงรองอีก 2 เพลงด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะทุกคน Give Me Five กับ Must Be Now นะคะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากวันนี้นะคะที่เรามีshowcase เพลง Kibouteki Refrain แล้วนะคะ วันนี้ทุกคนนะคะในฮอลล์แห่งนี้นะคะ ก็จะได้รับชมโชว์ครั้งแรกของ Give Me Five แล้วก็ Must Be Now เป็นที่แรกเลยค่ะ
อ่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้คนมากมายขนาดนี้ เราถามความรู้สึก member สักคนหนึ่งดีกว่าว่ารู้สึกยังไง โยเกิร์ตคะคุณรู้สึกยังไงที่เห็นแฟนๆ มากมายในวันนี้คะ
โอ้ก็ตอนนี้คืออยู่บนเวทีคือเห็นแฟนคลับเยอะมากๆจริงๆค่ะแบบว่าดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนเลย แล้วก็เมื่อเช้ามีโอกาสได้ไปดูแบบบูธตัวเองแล้วก็บูธเพื่อนๆใช่ไหมคะแบบสวยมากๆเลยทุกแบบทุกบูธเลยจริงๆค่ะแบบมีความเป็น member ท่านนั้นมากๆ ก็เลยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่จัดกิจกรรมนี้ให้พวกเรา member นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Create มากแต่ละบูธนะคะ วู้ <laughs> อันไหนไหนไหนถามใครดีนะ ถามสิตาดีกว่าค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นบูธตัวเองบ้างหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากเลยที่แบบว่าเต็มที่กับการจัดบูธแล้วก็ทำโปรเจกต์ให้นะคะ ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ
น่ารักมาก
เรียนเชิญแวะเวียนไปที่บูธสีตาได้นะคะ มีแมวด้วย <laughs> ใช่
โอ้มีแมวด้วย อีกสักคนดีกว่า ใครดีนะ หันหน้ากันใหญ่ มาลีแล้วกันค่ะ
รู้สึกยังไงเหรอคะ
ใช่
ก็วันนี้รู้สึกใช่คนเยอะมากรู้สึกตื่นเต้นอยู่ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าบูธหนูน่ารักมากต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันจัดแบบว่า มีน้องเหมียวเต็มเลยก็